สวัสดีค่ะเพื่อนๆของสวนสวยด้วยมือเราทุกคนนะคะ คลิปนี้สวนสวยก็จะมีเคล็ดลับดีๆในการดูแลบอนสีนะคะ ให้กัดสีสวยๆเข้มๆแบบนี้นะคะทำง่ายๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนเหมือนเดิมค่ะ จะมีความเป็นกรดอ่อนๆนะคะ แล้วก็ดีต่อน้องบอนของเราแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ หลอดใหม่ที่แทงขึ้นมามีลักษณะสีแดงเข้มแป๊ดแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ โอ้ต้นนี้นะคะเขาจะอยู่ค่อนข้างสูงเนาะสวนสวยก็ไม่ทันได้มอง ไม่อยู่บ้านวันเดียวนะคะ โดนงับปลายบอนไปแล้วเนี่ยค่ะ เขาเกิดอาการแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็หาตัวโจรไม่เจอเลยค่ะ ไม่รู้อยู่ไหน อ่า นี่ค่ะ หาไม่เจอเลย พลิกดูใต้ใบก็ยังไม่เจอนะคะ เดี๋ยวต้องมา ต้องมาคอยมอง เพราะว่าเขาจะต้องกลับมากินบอนสีของสวนสวยอีกแน่นอนเลยนะคะ ตัวนี้จะเกิดจากนะคะ อ่า หนอนกินใบนะคะ เป็นหนอนผีเสื้อนะคะ ตัวนี้ แต่ว่าปกติแล้วถ้ามีใบแหว่งแบบนี้นะคะ เขาจะแอบอยู่ใต้ใบนะคะ แต่ว่าใบนี้ หาไม่เจอเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่เจอโจรนะคะ ไม่เจอโจรกินใบของเราสวนสวยฝากช่องไว้ด้วยนะคะ สวนสวยด้วยมือเรา กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้สวนสวยนะคะ สำหรับเพื่อนๆเล่นบอนสีมือใหม่นะคะ กดติดตามกันไว้นะคะ มีเคล็ดลับดีๆ ที่จะช่วยเพื่อนๆในการดูแลบอนสีให้เจริญเติบโตต่อไปได้อย่างแข็งแรงค่ะเคล็ดลับที่สวนสวยใช้นะคะ นอกจากจะเป็นการให้แดดนะคะ และดินปลูกที่ผสมใบมะขามใบก้ามปูหมักแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่สวนสวยใช้นั่นก็คืออ่าเป็นมูลขี้วัวนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ใช้ทั้งเป็นปุ๋ยน้ำรดนะคะ เป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะเพื่อนๆ และนะคะมีการใช้เป็นมูลขี้วัวเลยนะคะเพื่อนๆ เนื่องจากกระถางนี้นะคะ เป็นบอนสีที่มีอายุค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ การที่เขาจะกัดสีได้เข้มเต็มใบแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ปลูกมาอย่างน้อยนะคะ หนึ่งปีค่ะเพื่อนๆสำหรับฮกหลงนะคะ ต้นนี้ ตัวนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องบำรุงแล้วนะคะ เพราะถ้าเขากัดสีเข้มแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราสามารถนำปุ๋ยมูลขี้วัวนะคะ มาโรยรอบๆกระถางของเขาได้แบบนี้เลยนะคะ จะมีความเป็นกรดอ่อนๆนะคะ แล้วก็ดีต่อน้องบอนของเราแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ หลอดใหม่ที่แทงขึ้นมามีลักษณะสีแดงเข้มแป๊ดแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆแต่มูลขี้วัวนะคะเพื่อนๆ เราอย่าใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเขามีความร้อนนะคะ สำหรับบอนสีที่ยังมีอายุน้อยนะคะ อายุเขายังไม่ถึงสี่เดือนห้าเดือนอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆอย่านำมาโรยแบบนี้นะคะ เพราะเขาจะมีอาการใบไหม้นะคะ ใบเหลืองและเปื่อยเน่าตายได้นะคะ ตัวนี้ให้ใส่ในเฉพาะบอนสีที่มีลักษณะอายุเยอะแล้วนะคะ อย่างกระถางนี้นะคะ สวนสวย ปลูกมาได้เป็นปีแล้วนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ และเขามีการกัดสีที่ใบใหญ่แบบนี้นะคะเพื่อนๆ และยิ่งเราใช้มูลขี้วัวนะคะ นำมาโรยนะคะ หน้ากระถางร่วมกับการใช้ดินหมักใบมะขามใบก้ามปูนะคะ จะสังเกตได้เลยว่าเขาจะมีสีสันที่เข้มจัดขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นหลอดใหม่นะคะนี่ค่ะ โชว์ให้เพื่อนๆดูสวยๆหลอดใหญ่ๆนะคะ ในมูลขี้วัวก็จะมีธาตุไนโตรเจนค่อนข้างเยอะนะคะ ธาตุไนโตรเจนนี้จะดีสำหรับการปลูกต้นไม้นะคะ จะเป็นตัวเร่งให้ต้นบอนของเรานะคะ มีการเจริญเติบโตที่ ใบใหญ่นะคะ ยอดใหญ่ใบใหญ่แบบนี้เลยค่ะ และมูลขี้วัวก็มีหลายประเภทนะคะเพื่อนๆ อย่างมูลขี้วัวบ้านอย่างนี้นะคะ ใน มูลขี้วัวก็จะมีสารอาหารที่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเป็น แต่ที่สวนสวยใช้ตัวนี้นะคะ จะเป็นมูลขี้วัวขุนนะคะเพื่อนๆ ขี้วัวขุน ขี้วัวนมนะคะ ที่สั่งซื้อเขามานะคะ ตัวนี้ตัวนี้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าสวนสวยเคยใช้มูลขี้วัวบ้านนะคะ สีเขาก็จะไม่ค่อยเข้มแบบนี้นะคะ สีของบอนสี เขาจะมีลักษณะต้นใหญ่ใบโตเฉยๆนะคะ แต่ว่าสีเขาจะไม่ค่อยเข้มจัดประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อสังเกตอีกอันนึงนะคะ ที่สวนสวยนำมาแชร์บอกเคล็ดลับให้เพื่อนๆของช่องสวนสวยด้วยมือเรานะคะ ถ้าหากใครต้องการจะใส่มูลขี้วัวลงไปในกระถางบอนสีนะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องอายุของเขานะคะ ถ้าเป็นบอนสีต้นเล็กๆนะคะ เรายังไม่ควรใส่นะคะเพื่อนๆ ให้เขามีอายุอย่างน้อยนะคะ สี่ห้า เดือนขึ้นไปนะคะ เพราะว่าถ้าเราเอามูลขี้วัวนะคะ ที่เป็นแบบ ขี้เลยนำมาใส่หน้ากระถางของบอนสีที่มีต้นลักษณะอายุประมาณ สอง เดือน หนึ่ง เดือน สอง เดือน สาม เดือนประมาณนี้นะคะ เขาจะมีลักษณะอาการใบเหลืองใบซีดใบไหม้ทันทีเลยนะคะ ภายใน สองถึงสาม วันเลยค่ะ เนื่องจากในมูลขี้วัวจะมีลักษณะความร้อนค่อนข้างเยอะนะคะ จะทำให้รากของบอนสีของเรานะคะ มีอาการเปื่อยเน่า อ่าอย่างแน่นอนนะคะ ตัวนี้สวนสวยก็จะ เตือนไว้ด้วยนะคะ ให้มีการใช้แบบระมัดระวังนะคะ นี่ค่ะ ออมชมพูนะคะ ออมชมพูต้นนี้ยังเล็กอยู่นะคะ พวกนี้ก็จะเป็นออมที่มีขนาดเล็กนะคะ การใส่ปุ๋ยขี้วัวให้เขาไม่เป็นผลดีนะคะเพื่อนๆ เขาจะเน่านะคะ รากเขาจะเน่าเปื่อยตายนะคะ จากที่เขากำลังสวยๆนะคะ ถ้าใครไม่เชื่อลองลองได้เลยนะคะ นำมูลขี้วัวมาโรยนะคะ สักพักใบเหลืองนะคะ ใบเขาจะเอ็นออกนอกกระถาง ใบเหลืองใบซีดใบไหม้นะคะ พอดึงโคนขึ้นมาดูจะเห็นเลยว่าโคนเขามีอาการเน่าเปื่อยนะคะ เนื่องจากมูลขี้วัวมีลักษณะค่อนข้างร้อนนะคะเพื่อนๆ ในมูลขี้วัวมีธาตุอาหารเยอะก็จริงนะคะ แต่เขามีลักษณะค่อนข้างร้อนนะคะ จะทำให้บอนสีและต้นไม้ต้นเล็กๆของเรานะคะ มีอาการรากเน่ารากเปื่อยได้นะคะ เพราะฉะนั้นการใช้มูลขี้วัวนะคะจำเป็นมากๆที่จะต้องมีความระมัดระวังนะคะ อย่าใส่ไปในบอนสีหรือต้นไม้ที่มีอายุยังน้อย ลำต้นยังไม่แข็งแรงนะคะ จะทำให้บอนสีของเราเน่าเปื่อยตายได้นั่นเองค่ะ อันนี้เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่สำคัญมากๆในการดูแลบอนสีของเราและต้นไม้ต่างๆ ให้เจริญเติบโตแข็งแรงไปได้เรื่อยๆนะคะ นอกจากจะใช้โรยหน้ากระถางบอนสีแล้วนะคะ กระถางต้นออมพวกนี้นะคะ ก็ใช้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ให้เพื่อนๆดู อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งกระถางนะคะ ตัวนี้จะเป็นปีกกินรีนะคะเพื่อนๆ ซึ่งตอนนี้สวนสวยก็ทำการโรยมูลขี้วัวลงไปแบบนี้แล้วนะคะ ได้ประมาณ สองสาม วันแล้วนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะที่เขาแทงหลอดใหม่ขึ้นมา จะมีลักษณะใหญ่โตแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ การใช้มูลขี้วัวนะคะ สวนสวยว่ามันค่อนข้างจะได้ผลนะคะ และดีมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นบอนสีนางใหม่นะคะเพื่อนๆ ต้นแม่นี่ค่ะ ต้นแม่ที่สวนสวยทำการแงะลูกของเขาออกมาวันนั้นนะคะ อันนี้ก็คือลูกนะคะ นี่ลูกเขาและ มีหน่อใหม่นี่ค่ะ ที่แทงขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ได้ทำการโรยมูลขี้วัวใส่ไปเรียบร้อยค่ะ เพื่อทำการบำรุงเขานะคะ อันนี้ ส่วนต้นเล็กแบบนี้นะคะ สวนสวยจะยังไม่ใช้ ตัวนี้นะคะเป็นบอนสีจอมทัพที่สวนสวย เอฟ มานะคะ เอฟ มาจากออนไลน์นะคะ และทำการปลูกเข้าไว้ในกระถางแบบนี้นะคะ ผ่านมาได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะนี่ค่ะ ก็ใช้วิธีการนะคะ ปลูกด้วยดินหมักใบมะขามใบก้ามปูเช่นกันนะคะ และนะคะบำรุงเขาด้วยมูลขี้วัวแบบนี้ค่ะ โรยลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นการบำรุงบอนสีที่บ้านของสวนสวยนะคะ ทำกันแบบบ้านๆง่ายๆแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ อย่างอีเหนาต้นนี้นะคะ ต้นใหญ่ใบโตแล้วนะคะ มีสองใบใหญ่ๆโตๆแบบนี้แล้วนะคะ กัดสีสวยๆเข้มๆแบบนี้เลยค่ะ บอนสีอีเหนานะคะจะเจริญเติบโตเร็วมากๆนะคะ เป็นบอนสีบ้านๆที่แบบมีความสวยงามอ่าแบบคลาสสิกมากๆเลยนะคะ สวนสวย อ่าใบเรียวๆเพรียวๆแบบนี้นะคะ เป็นบอนสีกวนอิมนะคะ ส่วนใบกว้างๆแบบนี้นะคะ นี่กว้างๆ กว้างๆเป็นรูปหัวใจแบบนี้นะคะ ก็คือบอนสีอ่าท้าวสหัสเดชะนะคะนี่ค่ะ ในกระถางก็จะเป็นอ่าโรยหน้าด้วยมูลขี้วัวเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ และก็มูลขี้วัวที่บ้านสวนสวยก็จะเป็นขี้วัวขุนนะคะ สวนสวยคิดว่าจากที่สังเกตนะคะ เคยใช้มาจะเป็นมูลขี้วัวขุนที่จะทำให้เขามีสีสันที่สวยเข้มขึ้นนะคะ แต่ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขอายุของเขานะคะเพื่อนๆ ต้องรอให้เขาทำการกัดสีและอายุต้องประมาณ สี่ห้า เดือนนะคะ ต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เขาจะเปื่อยและเน่านะคะเพื่อนๆ อ่า นี่ค่ะ ข้อควรระวังนะคะ การใช้ปุ๋ยมูลขี้วัวแบบนี้นะคะ เป็นเบบีเรายังไม่ควรต้อง อ่านำไปใส่นะคะ ให้ไปใส่ในกระถางที่มีอายุเยอะแล้วแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ สวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวนสวยมีเคล็ดลับดีๆในการดูแลบอนสีนะคะ นำมาฝากเพื่อนๆแน่นอนค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ